โอ้ยตอนนี้เป็นปุยนุ่นแล้วครับ ว้าว
เนื้อแบบว่าแบบโอ้โห
นุ่มมากนุ่มมาก
ตักมาแบ่งนะ
อ่าฮะ
ใส่ไว้
อ๋อ โอ้ยปุยนุ่ม
แล้วก็ตะล่อม
อ๋อตะล่อมเหรอพี่ตะล่อมตะล่อม อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้น้องบีมกับแม่บีจะมาโชว์ทำเบเกอรี่นะครับในเมนูที่ชื่อว่า Japanese Cheesecake ว้าวนี่บีมมาทำอะไรเป็นลูกมือ
ลูกมือลูกมือ
ถ้าเป็นเบเกอรี่นี่ปาบานไม่ค่อยรู้เรื่องนะต้องให้แม่บีเขาจัดการอ่ะเริ่มได้ครับแม่บีบอกด้วยทำอะไรต่อไป
นี่ขั้นตอนแรกเราก็มีครีมชีส
ครีมชีสอ่ะครีมชีสครีมชีส
นี่ครีมชีสนะ อันนี้แม่บีชั่งไว้แล้ว150 กรัม
อ๋อ แม่บีเขาเตรียมไว้หมดแล้วเนี่ยเตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว
ครีมชีสนะคะ
อ๋อครีมชีสเป็นแบบนี้เฮ้ยเด็กคนนี้เอาออกไปเถอะนั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
150 กรัม เดี๋ยวให้บีมช่วยคนอันนี้
อ่ะครีมชีส
นม
นม
อ๋อเทลงไป
สดรสจืด
อ่ะเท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 
เทให้หมด
ใส่นมเทลงมา
อย่าเทแรงนะค่อยๆเท
อันนี้นม 80 กรัม
เทให้หมดเลยเหรอ
ครับ
นมจืดนมจืด
ใช่ โอเค
เทหมดเลย
อ่ะ
แล้วก็ตั้งไฟครับ
ตั้งไฟด้วยเหรอ
แม่วีตั้งไฟ
เอาไม่
เอา ตั้งน้ำร้อนแล้วก็เอาลงมาตั้งไว้ในหม้อน้ำร้อนอีกที
อ๋อไม่ได้ผ่านไฟโดยตรงเลย
ใช่แล้วก็คนให้ละลาย
กันมันไหม้ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
คนให้ละลายครับเริ่มละลายแล้วครับ
อันนี้เนยสดรสเค็ม
ในสุดรสเค็มโอ้โหน้ำเดือดปุดๆแล้วครับ
20 กรัมอันนี้เนย20 กรัมนะ
หน่อยหน่อยหน่อย ใส่เกลือด้วยครับ
แม่บีใส่เกลือนิดนึงนะ
หน่อยหนึ่ง โอเคพอแล้วครับ
พอแล้วเราก็เอาขึ้นนะครับใส่ไข่แดงครับ
ใส่ไข่แดงใส่ไข่แดง
อันนี้ใช้ไข่3 ฟองนะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออก
ไข่แดงอย่างเดียวแยกแล้ว ให้บีมเท
ค่อยๆใส่อ่ะบีมคนไหมลูก คนไหม
บีมจะช่วยอะไรบ้างเนี่ย
คนไหมลูกหนูจะคนไหม อ่ะเทมาครับ
บีมเท
ไม่ต้องเทหมดเทครึ่งหนึ่ง
อย่าหมดนะอย่าหมดนะ
อ่ะก็
ได้กลิ่น
กินชีสกินชีส
กลิ่นหอมอ่ะ
กินชีส
หอมไหมบีมหอมนะ
เทหมดเลยครับกินวานิลาครับแล้วก็น้ำมะนาว1
โอเค
ช้อนชาเอาใส่เลย
มะนาวใหญ่หกนะ
เท
คน ใส่มะนาวด้วยอ่ะ
หม้อร้อนนะระวังอันนี้ครับแป้งเค้ก
แป้งเค้ก
บีมเทใส่กระชอนนะลูกแม่ต้อง
บีมเท
ร่อนหน่อยมันจะได้ละเอียด
ขนาดยังไม่ได้เข้าเตานะเริ่มหอมแล้วครับ
แป้งข้าวโพด5
พูด
กรัม การร่อน
ร่อนร่อนร่อน ไม่เอาที่คนออกก่อนนะ
คูณ
คนครับ โอ้โหสวยงามครับเริ่มสวยงามเริ่มเหนียวนะครับเริ่มเหนียวตอนนี้เริ่มเหนียว
หลังจากที่เข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้
พักด้วยเหรอ อันนี้ไข่ขาวที่เราแยกไว้ใช้เครื่องตีนะครับ
ใช่ครับ
อ้าว ถ้าเราไม่มีเครื่องอันนี้มือเราจะเมื่อยนะครับ
ใช่ไม่เคยลองใช้มือนะ
อันนั้นแหละ
อันนี้น้ำมะนาว1 ช้อนชาใส่ลงไปครับใช่
เอามะนาวอีกแล้วเหรอ มีมะนาว 2 ถ้วยเลย
ใส่ลงไป น้ำตาลทราย
อ้าวบีมใส่ครับ
55 กรัม แบ่งใส่นะครับลูกทยอยใส่ทยอยใส่ทีละนิด
ค่อยๆเท
ใส่มาทีละ ค่อยๆเทพอ
โอ้ยโทโบโทโบ
มาใส่ครับ
อุ้ยเริ่มนุ่มแล้วอะ
ใช่ทยอยใส่ไปเลย
โอ้ยตอนนี้เป็นปุยนุ่นแล้วครับ ว้าว
เนื้อแบบว่าแบบโอ้โห
นุ่มมากนุ่มมาก
เหมือนไอ้นี่เลยอะครีมแบบเค้ก
โฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้า <laughs> โอ้สวยงามครับสวยงาม ขึ้นยอดคือยังไงขึ้นยอด
พอแล้ว นี่ไงยอดอ่อน
อ๋อต้องเป็นย้อยๆไงเหรอขึ้นยอด โอเค
ๆยอดตั้งยอดอ่อนเขาจะมีโบ
อ๋อเนี่ย อ่ะได้แล้ว
มือแรงเขาเรียกมือแรง
อืม
ตักมาแบ่งนะ
อ่าฮะ
ใส่ไว้
อ๋อ โอ้ยปุยนุ่ม
แล้วก็ตะล่อม
อ๋อตะล่อมเหรอ <laughs> พี่ตะล่อมตะล่อม
ห้ามคนแรง
อ่า
ค่อยๆตะล่อม
ตะล่อมตะล่อมอ๋อแบบนี้เขาเรียกตะล่อมนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้ ยังไงต่อไป
เทใส่ถ้วยครับ
อ๋อเทใส่ถ้วยเฮ้ย ลูกมือหายไปไหนแล้ววะ
มือหนึ่งมือ
ลูกมือหายไปแล้วนี่ถ้วยแม่บีเขาทาเนยด้วยนะเวลาเอาออกเนี่ยมันจะได้ออกง่ายๆ
การเท
ต้องประมาณไหนครับ
ก็เกือบเต็มครับ
เกือบเต็มเลยเหรอแล้วถ้าเกิดมันฟูทำไง
ก็ดันขึ้นมาข้างบน
เขย่าเขย่าด้วยเหรอ
เขย่าให้เขาแบบว่า หน้าเขานี่ไง
อ๋อให้มันเสมอกัน
ใช่
นี่อันนี้
อันนี้แม่บีเอาน้ำร้อนนะเทใส่ถาด
อือฮะ
รองอบ
ต้องใช้นะ
เอาไว้ข้างใต้
สำคัญใช่ไหม ตอนนี้เอาใส่เตาอบแล้วครับ ใช้ไฟเท่าไหร่ครับ
150
150
1 ชั่วโมงครับ
โอเคโอ้โห1 ชั่วโมงเลยอ่ะรออย่างเดียวครับตอนนี้
ใช่แล้ว
แม่บีบอกว่าได้แล้วเปิดเตา อ้าวก็สวยอ่ะแม่บี ตอนเปิดเตาบีมอย่าไปอยู่ใกล้นะก็สวยดีเนี่ยว้าวเนียนเลย
นี่ นี
นี่แม่เบี่ยออกจากบล็อกแล้ว
ออกง่ายมาก
โอ้
เคาะปุ๊บ
ง่ายได้อ่ะ
เคาะปุ๊บก็หล่นลงมาเลย
อุ้ยสวย
น่ากินน่ากิน
โอ้เด้งด้วยเด้งด้วยว้าวเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอ่ะโอเคตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการกินแล้วครับแม่บีบอกว่าโห นุ่มมากเลยอ่ะ อุ้ยเด้งไหม ตอนแรกมันเด้งนี่ทิ้งไว้แล้วแต่
เนี่ยดูดิ
ป๋าแอบกินไปแล้ว รสชาติอร่อยมาก โอ้โห ซอฟต์สุดๆตากล้องนะอยากกินเลยอะ แม่บีชิมสิเป็นไงครับรสชาติอะไรอะไรยังไง
ละลายในปากเลยอะ
ละลายในปากโอ้โห ดูน้องบีมกับแม่บีกินนี่ปลาบาสหิวเลยอะ
หอมนุ่มละลายในปาก
บีมเป็นไงครับ เจแปนิสชีสเค้กของแม่ทำฝีมืออร่อยไหมครับบอกเพื่อนๆสิครับ
อร่อย
อร่อยมากมาย Japanese Cheesecake สำหรับคลิปนี้ปาบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดี บ๊ายบาย